เฮ้ยมันยังมานอนหยังกระดอกกระเดือแท้ นอนเบิดมื้อเบิดคืน เบิดเว็น ตื่น ตื่นทำไมล่ะเฒ่า
หือ อีหยังเดี๋ยวนี้
เอ้าเจ้าสิมานอนหยังอยู่นี่เวียกบ้านเวียกงานคันได้เฮ็ดถ้วยจานชามก็ยังคันได้ล้างอยู่
โอ้ยมาปลุกหยังยามนี้คนกำลังนอนสิได้พักผ่อน
เอาสิให้ไปส่งลูกไปโรงเรียน
เออก็ฮู้เวลาอยู่สิไปดอกสิเฮ็ดดอก
สิมานอนกินบ้านกินเมืองกินฮอดโทรทัศน์ทีวีเปิดถิ่มไว้เปลืองไฟเห็นอยู่บ่หั่น
ก็เบิ่งอยู่นี่ล่ะ
เอาลูกๆมาเบิ่งให้ข่อยแหน่นี่
แล้วมีปัญหาอีหยังโดนี่สิใส่เวียกใส่งานอีหยังโดนี่
เลิกป้าข่อยเบิด โทรตั้งให้ข่อยแหน่
อัน อันนี้เลิกฟ้าเบิดนี่นะเอามาปลุกนี่
เออ เออ
เอาสิเป็นยากหยังคือบ่โทรไปนั่นเห็นบ่รายการบุญมาทีวีน่ะ นั่นสั่งสินค้าน่ะศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ เขาส่งฮอดบ้านพุ่นน่ะมาปลุกเฮ็ดหยังโดนี่เสียเวลาเวลานอน อืมคนกำลังสินอน
แล้วก็สิมานอนอีหยังกระดอกกระเดืออีกแท้เดี๋ยวนี้ เป็นหยัง
หมอสั่ง
ตั้งไว้จั่งใด
สั่งบอกว่าให้ออกกำลังกายเป็นประจำพักผ่อนให้เพียงพอ
โอ้ ติ ว้า พักผ่อนให้เพียงพอ
อืม
โอ้ยเนาะ เขาให้นอนกลางคืนหกถึงแปดชั่วโมง จังเจ้านี่มันนอนกินบ้านกินเมืองกินฮอดโทรทัศน์ กินฮอดฟืนฮอดไฟ
อืม
มักนอนปานนี่นอนให้ตาปิดกันโลดบ่ว่าคนว่าหมา ซุ่มหมา
มึงได้ยินอยู่บ่เจสซี่ เธอไปเทื่อหน้าทีหลังหมอบอกว่าพักผ่อนบ่เพียงพอมึงก็สิว่าคือกูเด้มึงอย่าหนีปากูเด้เจสซี่นอน พักผ่อนให้มันเพียงพอเฮา อืม